ตัวอะไรคะ
อิกัวน่าครับผม
อีกัวน่าค่ะ อีอีอะไรวะ
ตัวเป็นๆเลยเหรอ
ใช่ครับเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนี่แหละครับ
ใช่ครับ
ถ้าตัวไม่เป็นมันเดินไม่ได้นะคะ
อิกัวน่า
What?
ไอ้น่ากลัว
มันกัดเราไหมอ่ะ
มันไม่กัดครับผม
ผมไม่รู้ครับมันมีแก้วไหม
มันกินอะไร มันกินอะไรเป็นอาหาร
หนอน
โอ้โหหางยาวมากเลยแม้จะไปแตะนะเขาฟังพวกเธอคุยกัน
หัว
ชื่ออะไรเหรอ
น่ะ
อ๋อ อีกัวน่า เขียวหวานไหมเนี่ย ชื่อเขียวหวานไหมเนี่ยเหมือนเขียวหวานเลย
มาหาเราหน่อย มาหาเราหน่อย
สวัสดีครับคุณเขียวหวาน
หนูไม่กลัวเหรอ เฮ้ยมันจะกัดไหมอ่ะ
คุณมันไม่กัดครับผม
ทำไมรู้อะ
นั่นนั่นนั่นกลัวไหม
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัว
หนูกลัว
อีกัวน่า
เฮ้ย มันกำลังลอกคราบตรงนี้เนี่ย
ข้างหลังมันปะ
อ่าฮะ น่ะ
ช่วยมันไหม
เห็นใน TikTok เขาดึงออกอะ
เหมือนกัน
เป็นแข็งๆอะ
ก็นั่นแหละ
มันไม่กินปลาเหรอลูก
ไปไหน
มัน
ไม่เคยดูช่องคุณเขียวหวาน
ไปไหน
มันจะไปลอกคราบ
หนูดูบ่อยมาก หนูชอบ
มันจะไปลอกคราบ มันมาหาตากล้องแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยตายเฮ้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 ย
ตาย
ตอนนี้มันกำลังจะลอกคราบครับ มันฉี่หรือเปล่า
เหยียบพืชเขาอีก
ไม่รู้มันไม่ใช่พืช.